แก้วซันคอนัวนะ ซึ่งซันคอนัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ ก็ราคาพื้นฐานของนกแก้วสายพันธุ์นี้ หรือนกแก้วสีส้มยอดนิยมนี้ของซันคอนัวก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ไม่รู้ว่าราคาในช่วงนี้ลูกป้อนอาจจะเยอะไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่รวมพวกติดพายนะ พวกติดพายที่พี่เห็นจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปเลยนะ ทุกคนก็น่ารักมากๆ แต่ว่าที่นี่จะมีหลากหลายไซส์แล้วก็แต่ละร้านราคาอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นพี่อยากให้ทุกคนไปลองเดินดูได้เลยครับ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะ เดินมาหาเราอีกด้วยนะครับสำหรับไซส์ขนคุม ส่วนไซส์ขนหนามหรือขนพายจะเข้าขนคุมพวกนี้ก็ยังกินอาหารลูกป้อนสามเวลาอยู่นะครับสำหรับขนาดตัวเท่านี้หรือไซส์นี้เอาไปเลี้ยงเชื่องแน่ๆนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าสำหรับในช่วงของขนกำลังจะคุมนี้เราต้องป้อนแล้วก็เรียกชื่อเขาให้เขาจำเสียงได้หรือจำชื่อตัวเองได้นะ เขาก็จะเดินมากินกับเราพวกนี้เขาก็จะเดินมาไวอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะหิวบ่อย พอหิวแล้วเราป้อนอาหารลูกป้อนทีละนิดให้เขาเดินมาหาเราโตขึ้นมาเชื่องแน่ เพราะว่าซันคอนัวจริงๆอ่ะพี่อยากจะบอกว่าเลี้ยงยังไงก็เชื่อง แต่ว่าถ้าเขาโตห่างจากเราหรือขาดการฝึกเขาก็จะมีอาการขี้กลัวเราหน่อย หรืออาจจะหวงตัวมากขึ้น ดังนั้นก็ถ้าจะเลี้ยงพวกซันคอนัวต้องมีเวลาพวกนี้อาจจะร้องเสียงดังจริงๆอ่ะไม่อาจจะหรอกทุกคนร้องเสียงดังมากๆเวลาโตขึ้นนะ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะตัวสีเขียวจะโตขึ้นมาเขาก็จะสีเหลืองขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเห็นสองตัวนี้ไหมสองตัวนี้จะเป็นไซส์หัดแท้ซึ่งเราจะป้อนวันละหนึ่งคาบก็ได้ในส่วนของช่วงกลางวันหรือตอนค่ำก็ได้นะทุกคนน่ารักมากๆนะสองตัวนี้พี่ก็ได้ยืนดูอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของราคาพี่ไม่แน่ใจพี่ไม่ได้ถามพี่เขานะก็สองตัวนี้ขีบปีกนะทุกคนเห็นไหมอันนี้น่าจะขีบประมาณ หกถึงเจ็ด เส้นเลยนะทุกคนแต่ว่าเขากำลังกินข้าวโพดข้าวโพดนี้ก็ให้นกหัดกินก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะในส่วนของข้าวโพดแล้วก็ตะไคร้นะครับเราก็เลี้ยงไว้หนึ่งตัวซึ่งจะเป็น birthday ช่วงนี้อาจจะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะเราก็เลยให้เป็นมะระนะในส่วนของผักว่าพวกนี้จะมีธาตุเย็นนะ
สวัสดีในช่วงเช้านะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะซึ่งวันนี้พี่มาทำธุระแล้วก็จะมาดูในส่วนของลูกป้อนนกแก้วกรีนชีคนะจตุจักรในช่วงเช้าเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แดดก็ยังไม่แรงเท่าไหร่เราสามารถเดินเลือกซื้อสัตว์เลี้ยงได้แบบไม่ต้องร้อนแดดนั่นเองแต่ว่าถ้าใครมาในช่วงของตอนบ่ายนี้แดดอาจจะร้อนหน่อยนะครับเราก็มาประมาณช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆในส่วนของสัตว์เลี้ยงวันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามีสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างแต่ว่าถ้าเราไปเดินในสวนนกก็จะเจอลูกป้อนนกแก้วนั่นแหละแต่ส่วนมากช่วงนี้กรีนชีคถูกมากๆเลยนะทุกคนอยู่ที่หลักร้อยแล้วก็จะเป็นฟอร์พัทแมนก็เลิฟเบิร์ดก็ถูกเช่นกันใครที่สนใจหรือคนที่ถามว่าตลาดจตุจักรเปิดวันไหนบ้างจริงๆเปิดทุกวันแต่ว่าบางวันอาจจะของน้อยแต่ถ้าอยากให้มาแบบในช่วงของเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนี้ของจะเยอะมากๆแล้วก็เราจะเห็นได้ตรงที่เป็นข้างทางที่จะมี พี่ๆเขามาตั้งร้านแบบนั้นจะมีแต่ว่าวันธรรมดาจะไม่มีนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์คนก็ทยอยมาส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะนะครับ ก็เราจะไปดูอ่านกแก้วแต่ละสายพันธุ์กันเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ละชนิดด้วยนะ ส่วนมากที่จะไปดูนกแก้วอ่า green cheek แมนก็ forpus หรือเลิฟเบิร์ดนั่นเองทุกคนโอเค เราจะไปดูกันเลยนะครับ ใครที่สอบถามในส่วนของลูกป้อนหรือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเลิฟเบิร์ดเดี๋ยววันนี้พี่ถ่ายให้ดูชัดๆเลย แล้วก็หลากหลายสีด้วยนะครับ
สำหรับลูกป้อนนกแก้วขนาดกลางสายพันธุ์แรกก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel นะ จริงๆราคาของนกแก้ว cockatiel ในช่วงนี้ก็อยู่ในราคาเกือบจะพื้นฐานอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีราคาถูกบ้าง ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทจนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของตัวละ เก้าร้อย บาทนี้ก็จะเป็นพวกสีธรรมดาหรือสี normal ตามที่ทุกคนรู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหงอนสีเหลืองแก้มสีแดงตัวสีดำออกขาวนิดหน่อย แต่บางตัวอาจจะแก้มไม่แดงจะเป็นเหมือนตัวซ้ายมือของเราอาจจะติดไปทางในส่วนของสีขาวซะส่วนใหญ่พวกนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ เก้าร้อย บาทนี้ถือว่าไม่แพงสำหรับลูกป้อนนกแก้วขนาดกลางนะทุกคนนกแก้ว cockatiel นี้สามารถพูดได้เชื่องและปล่อยบินอิสระได้บางตัวขึ้นอยู่กับผู้ฝึกนะครับ ก็มีน้องทักมาถามพี่ในส่วนของลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นี้ก็จะอยู่ในราคาหลักร้อยก็มีให้เราเห็นแต่ทางนี้ก็ในการเลือกซื้อนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าตัวนั้นแข็งแรงไหมเป็นยังไงบ้างทุกซึ่งสองตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะวิ่งมาหาเราเลยครับก็น่ารักมากๆสำหรับสองตัวนี้พี่ก็อยากจะเลี้ยงนกแก้ว cockatiel เพิ่มอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเอามาได้ก็ในส่วนของสีลูติโน่ก็ยังมีนะครับพวกลูติโน่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้หรือกลุ่มนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าพวกสีลูติโน่พี่บอกไปแล้วนะครับพวกนี้จะหัวล้านตั้งแต่เด็กนะบางตัวโตมาก็อาจจะไม่มีขนบนหัวซึ่งจะเป็นในส่วนของสีเหลืองบางตัวอาจจะออกขาวอาจจะมีเกล็ดบ้างนะครับทุกคนก็น่ารักมากๆเลยนะสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้ว cockatiel ไม่ว่าจะเป็นสีขาว พวกนี้จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับก็ไม่ถือว่าแพงนะสำหรับลูติโน่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันไม่ว่าจะเป็นตาดำหรือตาแดงนะแต่ตัวโตของลูติโน่ทุกคนน่ารักมากๆนะจะเป็นตัวสีเหลืองแก้มสีแดงแต่ว่าสี normal ธรรมดาก็ยังมีแก้มสีแดงหรือออกไปทางในส่วนของโทนของสีส้มแล้วก็สีดำก็น่ารักเช่นกันแต่ในการผสมหรือการเพาะเลี้ยงนกแก้ว cockatiel นี้พี่อยากให้ไปเล่นพวกลูติโน่นะทุกคนเพราะว่าลูติโน่เวลามีลูกป้อนราคาค่อนข้างจะสูงจากสีธรรมดานะครับซึ่งทุกคนเห็นตัวสีขาวอยู่ด้านขวามือของเราไหมพวกนี้แก้มของเขาจะเป็นในส่วนของสีขาวออกสีเทานะจะไม่มีการที่เป็นสีส้มหรือสีแดงพวกนี้จะเป็นอะมิโนตาแดงนะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันก็น่ารักก็เป็นอีกหนึ่งสีที่เราเพาะเลี้ยงในกรณีที่เขามีลูกป้อนออกมาราคาจะสูงกว่าพวกสี normal นะครับก็ลองมาเดินเลือกซื้อนะสำหรับใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงนกแก้ว cockatiel นะครับซึ่งพี่มีวิดีโอที่พี่ๆเขาปล่อยบินมาให้ทุกคนดูด้วยนะครับซึ่งสองตัวนี้ก็ได้ผ่านการฝึกของผู้เลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยนะไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยงแบบไม่ฝึกแล้วก็ปล่อยแบบนี้หายนะก็พี่ได้ไปเจอในกลุ่มบินก็น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับลูกป้อนต่อมาก็จะเป็นของนกแก้ว Green Cheek นะซึ่ง Green Cheek ในช่วงนี้อาจจะมีราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยนะทุกคนสีธรรมดา normal ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ราคาจะอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับซึ่งหกร้อยบาทนี้จริงๆ Green Cheek สี normal ทุกคนพี่อยากจะบอกว่าราคาพื้นฐานของเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะดังนั้นที่เรามาพบเจอในส่วนของราคาหกร้อยบาทนี้ถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับก็จะให้ดูในส่วนของ Cinnamon Pineapple นะ Cinnamon ก็อยู่ที่ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเองทุกคนน่ารักมากๆแต่ที่เราตกใจในส่วนของราคาสี normal ธรรมดาที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือมันถูกมากๆเลยนะครับก็ใครอยากจะเริ่มเลี้ยงนกแก้วขนาดกลางเชื่องๆดื้อๆนี้พี่รับประกันในความดื้อของนกแก้ว Green Cheek เลยนะสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงนกแก้วดื้อๆติดเราขี้อ้อนนี้แนะนำให้เป็น Green Cheek นะครับแต่เราต้องระวังในเรื่องของการจิกกัดนะบางตัวอาจจะนิสัยดีแต่บางตัวอาจจะนิสัยก้าวร้าวนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่มีตัวอย่างของเจ้านิวเยียร์ให้ทุกคนดูนะส่วนพวก Yellow Side อ๋อ Yellow Side อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับทุกคนก็น่ารักมากๆในส่วนของการเลือกซื้อทุกคนเห็นตัวที่อยู่นี่ไหมขนปุกปุยนี้เป็นขนแรกเกิดนะบางตัวอาจจะไม่มีไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเวลาเขาโตประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนคนจะคุมเขาจะถอนขนแรกเกิดเขาออกไม่งั้นก็ตัวไหนที่ยังไม่ได้แยกออกจากแม่เขาก็จะถอนออกเองทุกคนดู sun conure ตัวนี้ sun conure อยู่ที่ พันแปดร้อย นะทุกคนรู้ไหมครับว่าน่ารักมากๆก็ในส่วนของ Green Cheek จะมีหลากหลายสีซึ่งทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นในสายของสี blue สี blue ก็จะเริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทเองนะครับทุกคนทุกคนรู้ไหมครับราคาในช่วงนี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเก้าร้อยบาทสาย blue นี้ถือว่าถูกมากๆนะจริงๆพื้นฐานของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะเห็นไหมแต่ถ้าใครอยากได้ในสายของ cinnamon หรือ pineapple ของสาย blue นี้ก็หาค่อนข้างยากนะแต่ว่าในส่วนของสายสีเขียวก็พบเจอได้ทั่วไปจริงๆนะทุกคนนี้จะเป็น cinnamon กับ normal นะครับตัวละหกร้อยบาทเองนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองมาเดินเลือกซื้อหรือมาดูได้เลยนะครับทุกคนก็พี่มีวิดีโอไหมทุกคนดูนี้จะเป็นนกแก้ว Green Cheek ของบ้านเราเองนะครับพวกนี้เขาจะชอบเล่นน้ำแล้วก็ปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆเลยถ้าเลี้ยงแต่ลูกป้อนเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับแต่ว่าก่อนปล่อยนี้เราก็ต้องใส่ห่วงขาให้เขาด้วยนะทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็นสี blue pied นะครับ blue pied เขาก็จะมีความน่ารักแล้วก็สี smooth นะก็มีคนทักมาถามในส่วนของการเลี้ยงคู่กับสายพันธุ์อะไรดีที่สุดจริงๆอ่ะตอนที่พี่เลี้ยงอ่ะ Green Cheek จะมาหลัง sun conure นะครับ sun conure ของพี่เขาเป็นนกค่อนข้างที่จะ ติดเราขี้อ้อนและไม่จิกกัดนกตัวอื่น ซึ่งเขาจะควบคุมเจ้านิวเยียหรือกรีนชีคของพี่ได้ดีอันนี้ก็จะเป็นการฝึกของพี่เองจะเป็นการบินในระดับโฉบมาหาเราจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะ
มา นิวเยียเร็ว อืม เก่งมากๆไหน เอาไประยะอ่า
ก่อนที่เราจะปล่อยบินอิสระ
สูงสูงก่อนไปเร็วไปอยู่สูงสูงแล้วโฉบลงมานะ
ซึ่ง จะให้เขาโฉบลงมาในกรณีเขาไปติดบนต้นไม้หรือสายไฟเราจะสามารถเรียกเขามาได้ทันทีเลยนะครับ
มาเร็วนิวเยียเร็ว มาเร็วนิวเยียเร็ว โอเค
สายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นของนกแก้วซันคอนัวนะ ซึ่งซันคอนัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ ก็ราคาพื้นฐานของนกแก้วสายพันธุ์นี้หรือนกแก้วสีส้มยอดนิยมนี้ของซันคอนัวก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ไม่รู้ว่าราคาในช่วงนี้ลูกป้อนอาจจะเยอะไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่รวมพวกติดพายนะ พวกติดพายที่พี่เห็นจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปเลยนะ ทุกคนก็น่ารักมากๆ แต่ว่าที่นี่จะมีหลากหลายไซส์แล้วก็แต่ละร้านราคาอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นพี่อยากให้ทุกคนไปลองเดินดูได้เลยครับ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะ เดินมาหาเราอีกด้วยนะครับสำหรับไซส์ขนคุม ส่วนไซส์ขนหนามหรือขนพายจะเข้าขนคุมพวกนี้ก็ยังกินอาหารลูกป้อนสามเวลาอยู่นะครับสำหรับขนาดตัวเท่านี้หรือไซส์นี้เอาไปเลี้ยงเชื่องแน่ๆนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าสำหรับในช่วงของขนกำลังจะคุมนี้เราต้องป้อนแล้วก็เรียกชื่อเขาให้เขาจำเสียงได้หรือจำชื่อตัวเองได้นะ เขาก็จะเดินมากินกับเราพวกนี้เขาก็จะเดินมาไวอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะหิวบ่อย พอหิวแล้วเราป้อนอาหารลูกป้อนทีละนิดให้เขาเดินมาหาเราโตขึ้นมาเชื่องแน่ เพราะว่าซันคอนัวจริงๆอ่ะพี่อยากจะบอกว่าเลี้ยงยังไงก็เชื่อง แต่ว่าถ้าเขาโตห่างจากเราหรือขาดการฝึกเขาก็จะมีอาการขี้กลัวเราหน่อย หรืออาจจะหวงตัวมากขึ้น ดังนั้นก็ถ้าจะเลี้ยงพวกซันคอนัวต้องมีเวลาพวกนี้อาจจะร้องเสียงดังจริงๆอ่ะไม่อาจจะหรอกทุกคนร้องเสียงดังมากๆเวลาโตขึ้นนะ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะตัวสีเขียวแต่โตขึ้นมาเขาก็จะสีเหลืองขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นสองตัวนี้ไหมสองตัวนี้จะเป็นไซส์หัดแท้ซึ่งเราจะป้อนวันละหนึ่งคาบก็ได้ในส่วนของช่วงกลางวันหรือตอนค่ำก็ได้นะทุกคนน่ารักมากๆนะสองตัวนี้พี่ก็ได้ยืนดูอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของราคาพี่ไม่แน่ใจพี่ไม่ได้ถามพี่เขานะ ก็สองตัวนี้ขีบปีกนะทุกคนเห็นไหมอันนี้น่าจะขีบประมาณ หกถึงเจ็ด เส้นเลยนะทุกคน แต่ว่าเขากำลังกินข้าวโพด ข้าวโพดนี้ก็ให้นกหัดกินก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะในส่วนของข้าวโพดแล้วก็ตะไคร้นะครับ เราก็เลี้ยงไว้หนึ่งตัวซึ่งจะเป็น birthday ช่วงนี้อาจจะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะ เราก็เลยให้เป็นมะระนะในส่วนของผักว่าพวกนี้จะมีธาตุเย็นนะ แต่ก็ให้วันเว้นวันหรือสองวันครั้งนะครับ ไม่ให้ติดต่อกันนะ ก่อนให้ผักหรือผลไม้เราต้องล้างให้สะอาดไม่งั้นก็ปอกเปลือกเลยนะทุกคน พวกนี้ในช่วงเช้าเขาจะชอบเล่นน้ำมากๆตามที่ทุกคนเห็นพี่ก็ได้ฉีดน้ำใส่เขานะ เขาก็จะเล่นอย่างเดียวพวกนี้อ่ะตั้งถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ไซส์ขนคุมหรือขนหนามอ่ะ เขาจะเชื่องกับเรามากๆ แล้วก็ขี้เล่นตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ แต่ว่าในส่วนของเสียงนี้ถ้าเขาไม่เห็นเราจะแหกปากทันทีแล้วก็เสียงดังมากๆเลยนะครับ เขาสามารถอยู่กับนกตัวอื่นได้ค่อนข้างดีมากๆนะ ซันคอนัวของพี่อายุจะสองปีแล้วก็ยังกินอาหารลูกป้อนอยู่นะครับ อาหารลูกป้อนพี่ให้สามวันครั้งหรือสี่วันครั้งนะ เราไม่ได้ให้บ่อยนะ เพราะว่าพวกนี้เขากินเองได้แล้ว เราจะเน้นไปทางผลไม้หรือผักนะครับ พวกเมล็ดทานตะวันเราก็เบาๆลงบ้างไปเอาอาหารเม็ดเลยนะทุกคน สำหรับสายพันธุ์ต่อมานี้จะเป็นนกแก้วฤดูกาลนะครับ สำหรับนกแก้วลิงเน็ตสีม่วงที่ทุกคนกำลังเห็นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะครับ พวกนี้อาจจะเป็นสีสูงขึ้นมาหน่อยนะ สำหรับในส่วนของสีเขียวตอนนี้ก็หายากมากๆ เพราะว่าจะเป็นท้ายฤดูหรืออาจจะหมดฤดูไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าถ้านกป่าหมดลูกป้อนนกแก้วลิงเน็ตไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็จะทยอยหมดแล้วนะครับ สีเหลืองก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ลูกป้อนนกแก้วลิงเน็ตนี้แต่ละสีราคาจะไม่เหมือนกันและแต่ละราคาหรือสีอาจจะกระโดดขึ้นสูงมากๆเลยนะทุกคนก็น่าจะห่างประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ได้เลยมั้งสำหรับสีสูงๆ แต่ว่าสีเหลืองก็ตอบโจทย์มากๆ พวกนี้โตขึ้นมาหน่อยตัวสีเหลืองจะงอยปากสีแดง ถ้าเป็นตัวผู้ยิ่งจะสวยมากๆทุกคนเห็นไหม ห้าพัน บาทนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นนกแก้วฤดูกาลสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยง ช่วงนี้ก็ยังมีสีเหลืองให้เราเห็นทั่วไปอยู่นะครับ ทุกคนก็ลองไปเดินดูได้ น่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดู
ในสายของสีเขียวกันนะทุกคนจริงๆสีเขียวนี้ราคาพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น สองถึงสาม เดือนตามที่ทุกคนเห็นไซส์ขนคุมนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพวกนี้จริงๆอ่ะถ้าเรารับไปไม่ว่าจะเป็นขีบปีกหรือเลี้ยงยังไงคือจะฝึกยากมากๆเลยนะเขาอาจจะมีการขู่หรือการจิกกัดเราได้เพราะว่าลิงเน็ตเขาหวงตัวมากๆไม่ว่าจะเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนหรือตัวโตนี้พี่แนะนำให้ใจเย็นๆนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้เพราะว่าเขาอาจจะหวงตัวมากไปหน่อยสามารถจิกกัดเราได้แต่ไซส์นี้ถ้าจะป้อนอาหารลูกป้อนนี้เขาจะกินยากมากๆไม่ยอมอ้าปากให้เราป้อนเลยนะทุกคนเห็นไหมตาแป๊วเลยนะครับสำหรับสีเขียว หนึ่งพัน บาทนี้ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะแต่ก่อนซื้อนี้พี่อยากให้เลี้ยงไซส์เล็กกว่านี้นะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ขนคุมแล้วอยากจะให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเดียวนะสำหรับสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วหงส์หยกนะพวกนี้จะหางยาวเหมือนกับนกแก้วลิงเน็ตเลยนะแต่ว่าจะเป็นนกแก้วขนาดเล็กนะครับราคาจะเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อย บาทเลยนะจะมีหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีขาวสีฟ้าสีม่วงหรือสีผสมนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถนำไปเพาะเลี้ยงคะสีได้เลยนะพวกนี้เป็นนกสังคมอยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็ปรับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีแต่เราต้องสังเกตว่าถ้านกป่วยนกแก้วขนาดเล็กนี้ถ้าป่วยแล้วเขาสามารถเสียชีวิตได้ทันทีเลยนะครับน่ารักมากๆเลยนะแต่ละสีนี้ในการผสมพี่ก็ยังไม่เคยเพาะพันธุ์หรือเพาะเลี้ยงของนกแก้วหงส์หยกเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจหรือมือใหม่ที่อยากจะเพาะเลี้ยงนกแก้วลองดูนี้
ราคาจับต้องได้ง่ายก็ลองไปดูนะครับ จริงๆอาจจะมีสายพันธุ์อังกฤษตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ อาจจะตัวโตกว่าฮอลแลนด์ แต่พวกนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเลยนะครับ จะตัวโตขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้เราดูของฮอลแลนด์จะอยู่ที่ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเลยนะ อาหารการกินของเขาจะเป็นเมล็ดพืชของนกแก้วขนาดเล็กธรรมดาเลยหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ เราจะมาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกเกรดหนึ่งของนกแก้วหงส์หยกเลยนะครับ พวกนี้จะสีสวยมากๆเลยนะ สีไปในโทนของสีหวานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหลืองขาวหรือเหลืองแกมขาวตาแดงนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พวกนี้ก็ยังถือว่าถูกมากๆเลยนะ ในการเพาะเลี้ยงแต่ละสีที่ออกมานี้ ผู้เพาะเลี้ยงเขาก็สามารถที่จะเพาะออกมาได้ราคาประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ไปต่อยอดหรือเพาะเลี้ยงในส่วนของสีนี้ก็ลองไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ตาแดงก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ จริงๆพี่ก็อยากได้มาเลี้ยงอยู่นะในส่วนของนกแก้วหงส์หยก เพราะว่าราคาถูกมากๆ แล้วก็เราสามารถที่จะพัฒนาสีขึ้นไปได้อีกนะครับ สำหรับนกแก้วขนาดเล็กอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะทุกคน ซึ่งนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ก็อยู่ในนกแก้วขนาดเล็กที่มีสีสันสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆในส่วนของหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวมีหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นม่วงขาวฟ้าขาว เขียว แล้วก็จะเป็นจะงอยปากสีแดงจะงอยปากสีชมพู แล้วก็จะงอยปากสีรวงข้าวก็มีให้เราเลือกนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตานะเห็นไหม เขามีหลากหลายสีแล้วก็สามารถเพาะเลี้ยงได้ราคาจะเริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่บางร้านอาจจะอยู่ที่ สามร้อย บาทก็ยังมีนะครับ แต่ทั้งนี้ในส่วนของราคาไม่สำคัญนะ สำคัญอยู่ที่ของสี ถ้าเราเพาะเลี้ยงเราอยากได้สีไหนก็ลองไปเดินดูทุกคนเห็นสีนี้ไหม สวยมากๆเลยนะครับ พวกนี้จะเป็นนกแก้วสังคมนะ ถ้าใครอยากจะเพาะเลี้ยงกรงใหญ่นี้ก็วางรังเพาะจัดเป็นคู่ไว้เลยนะครับ อย่าให้เขาแย่งกันนะ เพราะว่าเวลาเขาจิกกัดกันอาจจะเสียชีวิตได้นั่นเอง แล้วก็ในการฆ่าสีนี้ก็ต้องแยกผู้เมียด้วยนะครับ ทุกคนเห็นไหม ลูกป้อนนี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าไม่แพงนะครับ ทุกตัวที่ทุกคนเห็นเลย สามร้อยห้าสิบ บาทถูกสุดๆ เพราะว่าราคาพื้นฐานเขาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะ สำหรับลูกป้อนต่อมาจะเป็นของนกแก้วฟอร์พัดนะ ซึ่งนกแก้วฟอร์พัดนี้ก็มีหลากหลายราคาเลยนะครับ แต่ว่าสีที่เราจะจับต้องได้ง่ายหรือสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงจะเป็นในสายของสีฟ้าหรือสีเขียวนั่นเอง พวกนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทถึง หกร้อย บาทนั่นเองทุกคน ตัวนี้เป็นเจ้าสกายที่เราซื้อมาก็อยู่ที่ สี่ร้อย บาท น่ารักมากๆ พวกนี้ก็สามารถปล่อยบินอิสระได้เลย เวลาเขาอือตามบ้านนี้จะเป็นก้อนเล็กๆนะครับ ไม่เหม็นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้กินพวกเมล็ดธัญพืชมากเกินไป หรือผักอะไรที่มีกลิ่น เราให้กินพวกอาหารเม็ดที่เป็นผลไม้อัดเม็ดอย่างนี้ขี้ก็จะออกมาสวยนะครับ ก็ สามารถเลี้ยงได้ไม่ว่าจะเป็นปล่อยบินข้างนอกหรือปล่อยบินในบ้านนี้เราก็ต้องฝึกเขานะครับ โดยที่พี่เอาออกมาฝึกว่าไม่ค่อยมีเวลาในส่วนของกลางวันเราก็มาปล่อยในช่วงของกลางคืน แต่ว่านกแก้วไม่ใช่สัตว์กลางคืนเขาไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะ ถ้าหลุดไปพี่ก็เอามาปล่อยประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มแล้วก็เก็บเข้าบ้านนะครับ น่ารักมากๆนะเห็นไหม คือเวลาเราพาเขาออกมาเขาจะไม่เครียดนั่นเองทุกคน
ครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินได้สักพักหนึ่งพี่ก็วันนี้มาซื้อแค่อาหารให้กับเบิร์ธเดย์แล้วก็ของจิปาถะให้กับ นกของเราที่จะเอาไปเติมกรงนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนใครสนใจสายพันธุ์อะไรก็ลองมาดูได้เลยนะครับแต่ sun conure พันแปดนี้ถือว่าโอเคทุกคนถูกมากๆเลยนะครับเพราะว่าราคาพื้นฐานของเขาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นั่นเองซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดจากที่เรามาคนยังไม่เยอะแต่ตอนนี้คนเยอะแล้วนะทุกคนเห็นไหมดูด้านหลังพี่คนก็ทยอยมาเดินกันแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาดูสัตว์เลี้ยงหรือสนใจที่อยากจะซื้อลูกป้อนนกแก้วนี้ก็มาเสาร์อาทิตย์ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าคนเยอะ ตัวเลือกเราก็มีเยอะแล้วก็ลูกป้อนเราก็สามารถพบเจอได้ทุกร้านเลยไม่ว่าจะเป็น green cheek cockatiel forpus เลิฟเบิร์ดอะไรพวกนี้ก็เจอได้ทั่วไปราคาก็ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ forpus เริ่มต้นที่ สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกสีเหลืองสีขาวนี้หรือพวกติด pied พวกอ่าที่สีสูงๆอาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับ forpus นะ ก็ถือว่าโอเคใครสนใจก็มาที่ตลาดจตุจักรได้เราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของสุขภาพของลูกป้อนนะครับจริงๆอ่ะ พี่จะบอกอย่างนี้ทุกที่มีนกป่วยหมดนะครับขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะว่าในกรณีการที่เราเลือกลูกป้อนไปแล้วก่อนเราออกจากร้านเราก็ต้องตรวจนะครับไม่ใช่ไปถึงบ้านแล้วมาหาเขาบางร้านเขาก็ไม่รับนะครับเพราะว่าการที่เราจะออกจากร้านหรือตัดสินใจซื้อนี้พี่เขาจะให้เราตรวจสอบหรือเลือกในของสุขภาพนะครับถ้าใครเลือกไม่เป็นให้พี่เขาเลือกให้ก็ได้พี่ก็บอกทุกคนไปหลายครั้งแล้วว่าถ้าใครเลือกไม่เป็นหรือไม่ไม่ค่อยมั่นใจหรืออะไรก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้เพราะว่ามันมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ อยู่ที่ตลาดจตุจักรร้อนมากๆแล้วนะทุกคนพี่ก็มาเก็บให้ทุกคนดูสำหรับคนที่ถามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เยอะแยะมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วนะบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่